สวัสดีค่ะเพื่อน พี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัว วันนี้มาแบบช็อตสั้นๆนะคะ นี่ ดูนะคะ ราดหน้าค่ะ ราดหน้าของพี่ศิรินะคะ แบบควิกๆนะคะ เพิ่มผัก สิ่งนี้ก็คือ เอ่อ เพิ่มแมงกะพรุน เนาะเพื่อนๆเพิ่มแมงกะพรุน เป็นราดหน้าหมูนะคะ และนี่ หมูชิ้นโตๆวันนี้พี่ศิริไม่ได้ปรุงเองนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เพิ่มแฮม หมูแฮม เบคอน เบคอนค่ะ เพิ่มเบคอนลงไป ให้มันแซ่บๆจ้ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครหิวก็แวะมานะจ๊ะ นี่จ้า ราดน้ำลงไปค่ะเพื่อนๆราดลงไป โอ้โห แซ่บหลาย เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ใครหิวก็แวะมานะจ๊ะ เป็นไงคะ เมนูนี้